ศัตรูที่สำคัญชนิดหนึ่งของสับปะรดสีนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับทุกคน มันก็คือตั๊กแตนครับทุกคน ถ้าเราไม่ได้ใส่สตาร์เกิลจีนะครับ มันก็จะมากัดกินใบรอบๆเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นใบแหว่งไหมครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาสตาร์เกิลจีใส่เติมลงไปบริเวณใบนะครับ ทุกคนนี่มี2ตัวนะครับ ทุกคน นี่ครับ ต้นนี้น่าจะใส่แล้วนะครับ ไม่มีรอยกัดรอยแหว่งเลย เดี๋ยวผมจะใส่สตาร์เกิลจีไปทุกคนเห็นใบไหมครับนี่ ตรงนี้ใบแหว่งนะครับ มันเล็มกินขอบใบนะครับ ทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะโรยสตาร์เกิลจีนะครับ ไปบริเวณโคนต้นของสับปะรดสีนะครับ ทุกคน ใช้แค่นิดเดียวพอครับทุกคนปลายช้อน ประมาณนี้พอนะครับ ทุกคน โรยไปบริเวณใบนะครับ ท้องใบหรือว่าโคนกระถางก็ได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ โรยไปเลยครับ มันได้กลิ่นแล้วมันก็จะไม่มาใกล้นะครับ ทุกคน นี่ครับง่ายๆแค่นี้ครับ สับปะรดสีมันจะชอบต้นที่สีจัดจ้านหน่อยนะครับ ทุกคน ต้นในสีแดงๆสีแจ่มๆนะครับ ก็จะชอบมากัดกินนะครับ